Changes, they might drive you half insane, but it's killing you to stay the same. But I don't wanna be sad forever, I don't wanna be sad no more. I don't wanna wake up and wonder, what the hell am I doing this for? I don't wanna be medicated.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราหยิบ product อีกชิ้นสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงในวันสบายๆ ได้feeling retro แบบเบาๆครับ เราก็หยิบเซตนี้จาก Gadhouse เครื่องเล่นแผ่นเสียงแบรนด์ไทยไฟแรงมาแนะนำกันครับ กับ Gadhouse Henry Hi-fi Turntable with Bookshelf Speaker นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มาพร้อมกับลำโพงแบบสเตอริโอที่พร้อมขับเสียงจาก Turntable รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ผ่าน bluetooth อีกด้วย กับราคาเพียง 14,900 บาท ที่ซื้อกล่องนี้กล่องเดียวครบชุด ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ดีไซน์นะครับ เจ้า Gadhouse Henry ก็จะมากับดีไซน์สุดเท่เหนือกาลเวลา มากับฐานไม้มะฮอกกานี ส่วน tone arm และปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยเป็นสีดำล้วน เนื้อด้าน โดยมีปุ่ม volume แบบหมุนได้ครับ ปุ่มโหมด ปุ่ม play ปุ่ม 33 สำหรับเล่นแผ่นเสียง speed 33 1/3 RPM และปุ่ม 45 สำหรับเล่นแผ่นเสียง speed 45 RPM นะครับ ซึ่งถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ Gadhouse ที่มุมขวาล่าง ส่วนฝาครอบเครื่องเนี่ยเป็นอะคริลิกใสที่มีป้ายบอกชื่อรุ่นสีทองด้านบน ส่วนด้านใต้ก็เป็นขารองที่สามารถซับแรงสั่นสะเทือนได้ถึง 4 จุดครับ ถัดมาที่ลำโพงครับ body ตรงนี้ก็เป็นไม้เช่นกัน หน้าตาดูเรียบๆ ตะแกรงด้านหน้าลำโพงสามารถถอดออกได้และโลโก้ Gadhouse อยู่ด้านหลังลำโพงครับ ด้านใต้ลำโพงก็จะเป็นจุกยาง 4 จุดที่กันแรงสั่นสะเทือนครับ ด้วยดีไซน์ของเซตนี้ทั้งเซตรับรองว่าตั้งไว้มุมไหนของบ้านก็สวยแน่นอนครับสำหรับฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นระบบสายพานซึ่งออกแบบมาให้มีเสียงเบา ตัวถาดรองแผ่นเสียงก็จะเป็นแผ่นเหล็กที่ทำให้แผ่นเสียงเนี่ยมีความมั่นคง ส่วนเจ้า tone arm เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา สามารถเลือกความเร็วในการเล่นแผ่นเสียงได้ทั้ง 33 เศษ1/3 และ 45 RPM ส่วนหัวเข็มครับก็เลือกใช้จาก Audio Technica AT 3600L ตัว tone arm ด้านหลังมีตุ้มถ่วงน้ำหนักสามารถปรับได้สำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดหัวเข็มในอนาคต มีตัว Anti Skate เพื่อสร้างแรงดึงหัวเข็มทำให้เกิดความสมดุลครับ หากใครที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าอยากอัดเพลงนี้ลงคอมพิวเตอร์ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านพอร์ต USB แล้วอัดเพลงจากแผ่นเสียงของเราลงคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ เรามาดูช่องทั้งหมดด้านหลังกันก่อนเลยครับ เริ่มจากช่องแรกที่เป็นสายดิน ช่องสำหรับช่องเสียบพอร์ต RCA ของลำโพงซ้ายและลำโพงขวา ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับระหว่าง phono และ Line Out ครับ พอร์ต USB Type B ส่วนช่องนี้ก็เอาไว้เสียบอะแดปเตอร์จ่ายไฟนั่นเอง ถัดมาจะเป็นช่องต่อสายลำโพงของข้างขวาและซ้าย และสวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนด้านหลังลำโพงก็จะมีช่องต่อสายลำโพงขั้วบวกและขั้วลบเท่านั้นครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้ก็ดังนี้เลยครับ วางแผ่นเสียงลงไป หรือถ้าเป็นขนาด 7 นิ้วหรือ 45 RPM ก็ใส่อะแดปเตอร์ครับ กดปุ่ม play หนึ่งทีแล้วถาดแผ่นเสียงจะหมุน หลังจากนั้นยก tone arm มาวางบนแผ่นเสียงได้เลยครับ เมื่อตรงนี้เล่นจนจบเพลง เครื่องก็จะหยุดหมุนโดยอัตโนมัติครับ นอกจากจะเป็นสไตล์อนาล็อกแล้วแน่นอนว่าลำโพงก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ bluetooth 5.0 ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ กดปุ่มโหมดเพียงหนึ่งครั้ง ไฟก็จะเป็นสีขาวแล้วเราก็สามารถเลือกเชื่อมต่อในมือถือของเราได้เลยครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ครับเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะสรุป key highlight กันก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องเสียงจากลำโพงตัวนี้กันเลยนะครับ
Changes. They might drive you half insane, but it's killing you to stay the same. But I don't wanna be sad forever. I don't wanna be sad no more. I don't wanna wake up and wonder, what the hell am I doing this for? I don't wanna be medicated.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days.
I can't get you out of my mind. I can't get you out of my mind.
Whenever you need my guidance, whenever I can hold you still, then all we know is when we get there.
อย่างที่บอกกันไปเลยครับว่าเจ้าเซ็ต Gadhouse Henry เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่ขนาด 60 วัตต์ ซึ่งถ้าใครอยู่ห้องคอนโดเล็กๆเนี่ยปรับความดังไม่ถึงครึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่แน่นอน เสียงก็ค่อนข้างดังใช้ได้เลยนะครับ เสียงเนี่ยจะออกไปในโทนเย็นๆนิดนึงนะครับ ย่านของเสียงเบสตัวนี้เบสจะค่อนข้างให้มาน้อยนะครับ มีมาให้นิดหน่อยพอสัมผัสถึงแรงปะทะได้เล็กน้อย ส่วนย่านกลางถือว่าทำได้ดีเลยครับ เสียงเครื่องดนตรีชัดเจนแยกแยะได้ง่ายมาก เสียงนักร้องเนื้อเสียงอิ่มกำลังดีไม่หนามาก ฝั่งเวทีเสียงก็ดีเช่นกันนะครับ กว้างพอประมาณสามารถแยกแยะชิ้นเครื่องดนตรีได้ง่าย เสียงนักร้องจะอยู่หน้าสุดนะครับ เสียงย่านสูงก็จะมีความใสปานกลาง หางเสียงยาวนิดหน่อยโดยรวมก็เข้ากับด้านอื่นได้ดีทีเดียวเลย สรุปกันเลยนะครับ เจ้า Gadhouse Henry เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเข้าวงการ Turntable เลยครับ กับราคาที่ 14,900 แต่ได้มาครบครันทั้งเซ็ตเครื่องเล่นแผ่นเสียงและลำโพง บวกกับดีไซน์ที่มีความสวยงามไม่ว่าจะตั้งเซตนี้ไว้ตรงมุมไหนของบ้าน รวมไปถึงการ custom เปลี่ยนลำโพงหรือจะเปลี่ยนหัวเข็มได้ในภายหลัง เล่นเพลงได้ทั้งดิจิตอลหรืออนาล็อกก็ตอบโจทย์จุดนี้มากๆครับ ใครที่อยากได้เซตนี้นะครับ หรืออยากได้รุ่นอื่นๆจาก Gadhouse ก็ลองเข้าไปดูที่ mercular.com ได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นครับ ไปเลือกกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ